สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่องยุ้ยครับรถไถซิ่งครับ นี่ครับ มาดูรถขุดเล็กมั่งครับ นี่ครับคูโบต้าครับ กระบอกยกนะครับ1ตัว2ตัว3ตัวครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ตัวนี้เป็นรุ่น KX 033นะครับ รองรับ B20 ครับ นี่ครับ พาเราดูระบบภายในครับ นี่ครับระบบภายในก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่ามันสวิงซ้ายหรือขวาหรืออะไรยังไม่เคยขึ้นลองครับเนี่ยเครื่องเสียงก็ พอได้ฟังครับนี่ ข้างบนครับระบบแอร์ก็ ไม่น่ามีปัญหาครับของใหม่ครับนี่ครับ ของใหม่อะไรอะไรก็ดีครับนี่ครับ ระบบแอร์ระบบ หน้าจอครับแอร์เย็นครับ ทีนี้ก็จะเป็น safety ครับ safety นะครับจะประมาณนี้นะครับ safety ก็จะประมาณนี้ครับ ไฟส่องสว่างสปอตไลท์2ดวงข้างบนครับ นี้มีใบดันด้วยครับ บุ้งกีก็4ฟันครับ นี่ครับพ่ออยากได้ตัวนี้ครับ เคเรียบน1ตัวครับ นี่ครับ งานเนียบมากครับ สวยครับสวย สวยงามมากครับ ตัวนี้น่าเล่นไหมครับคอมเมนต์เข้ามาดูครับ ตัวนี้เหมาะน่าจะเหมาะกับงานเข้า ซอกซอยเล็กๆครับ ซอกซอยเล็กๆ เข้าซอกซอยเล็กๆ นี่ครับเครื่อง ประมาณนี้ครับ อย่าลืมครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนี่ครับจุดอัดจระบีครับ บอกหมดครับ สวยๆครับ ตัวนี้ก็ เงินดีใช้ได้เลยนะครับ พูดถึงรับจ้าง ก็เงินดีใช้ได้ครับ ไม่แพ้ตัวใหญ่ครับนี่ครับ มี ติดหัวแยกไปด้วยครับเนี่ยท่อ ต่อสายหัวแยกครับ ก็โอเคใช้ได้เลยครับ ไม่ธรรมดาครับ นะครับตัวนี้ครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ KX 033ครับ คูโบต้า ตู้แอร์ก็น่ารักครับ มีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วยครับ สวยงามมากครับ มีใบดันให้ด้วยครับ อาณาจักรคูโบต้าครับเต็มไปหมดเลยครับ ตัวนี้49ครับ70 M60 40 SU ครับตัวเก่า ตัวนี้เป็นโชว์รูมที่พยัคฆภูมิพิสัยนะ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย สวยงามมากครับ สวยงามมากสวยสวยสวย ก็ถ่ายให้เป็นทางเลือกครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ